بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับกลับมาพบเจอกันในบรรยากาศของการศึกษาเรียนรู้อันอิสลาม ด้วยช่วง รายการบ้านคนดีนะครับเราได้พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ถึงมารยาทในการเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ มามาจบตรงที่ว่า ควรที่จะ ให้สติเตือนผู้ป่วยให้นึกถึงความสมบัตินึกถึงความอดทนอดกลั้นที่อัลลอฮ์ให้เกิด อาการป่วยไข้เนี่ยนะครับ พระองค์ประสงค์ที่จะให้ก่อเกิดสิ่งที่ดีๆอย่างมากมายอย่างเช่นในหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมเนี่ยบอกว่านอกจากอัลลอฮ์จะลบคอตอยาหูลบความผิดบาปของเขา นะครับ แม้ว่าจะโดนน้ำสักนิดหนึ่งไม่ได้ป่วยหนักอะไรมากมายก็เช่นเดียวกันทุกอย่างที่ที่มุซีบะห์ที่มามาประสบกับมุสลิมเนี่ยนะครับจะเป็นหนักเป็นเบาเนี่ย อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดบาปให้นะครับอันนี้เป็นหะดีษที่อะห์มัดบุคอรีและก็มุสลิมบันทึกเอาไว้นะครับอีกหะดีษหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันในหะดีษเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า เมื่ออัลลอฮ์ทดสอบบ่าว มุสลิม นะครับบ่าวที่เป็นมุสลิมด้วยด้วยบาลาด้วย ด้วยบททดสอบอย่างหนึ่งที่เรือนร่างของเขาเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะกล่าวกับมาลาอิกะฮ์ว่าอุกตุบละฮูซอลิฮะอามัลิฮิอัลลซีกานะยะมะลุฮู อัลลอฮ์บอกกับมาลาอิกะฮ์ว่าเจ้าจงบันทึกอามัลที่ดีให้แก่เขาซึ่งเขาเคยทำก่อนหน้านี้ เขาเคยทำในช่วงที่เขาปกติธรรมดาในช่วงที่เขาไม่ป่วยไข้ เขาทำอะไรไว้ทำเป็นประจำวันนี้เขาป่วยไข้บันทึกให้เขาด้วยอัลลอฮ์นี่คือความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เห็นไหมครับเรานอนป่วยไข้ ไม่ได้ทำอะไรแต่เราได้ผลบุญความดีงาม จะได้นี่ต้องทำไงครับเราเคยทำมาเป็นปกติธรรมดา เช่นปกติแล้วตอนนี้เราอ่านกุรอานแต่พอมาวันนี้เราอ่านไม่ได้เนื่องจากป่วยไข้อัลลอฮ์บันทึกให้ สั่งให้มาลาอิกะฮ์บันทึกให้เหมือนเราทำเป็นปกติเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับอยากที่จะให้พวกเราทุกคนเนี่ย นะได้ มีอามันที่เป็นอิสติกอมะห์ทำอยู่เป็นประจำเช่นละหมาดญะมาอะห์เป็นประจำอ่านกุรอานเป็นประจำซอดากอฮ์เป็นประจำ พูดจริงนะครับช่วยเหลือผู้คนอยู่เป็นประจำ พอถึงคราวที่เราไม่สามารถไปละหมาดญะมาอะห์ได้ไม่สามารถอ่านกุรอานได้ไม่สามารถซอดากอฮ์ได้ไม่สามารถที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คนได้หวังว่าอัลลอฮ์จะบันทึกให้เหมือนเราทำเป็นปกติ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เรามาเตือนสติคนป่วยได้ และเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้เรามาเตือนสติคนที่ปกติด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อเราจะได้ ทำให้เป็นเป็นเป็นกิจวัตรเป็นอามันที่อิสติกอมะห์เป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำ นะเผื่อว่าในยามที่เราไม่มีความสามารถทำได้ด้วยอาการป่วยก็ตามหรือด้วยด้วยเหตุผลประการหนึ่งประการใดก็ตามเนี่ยเราจะได้รับการจดบันทึกว่ายังคงทำเป็นปกติถึงแม้ตอนนั้นเราไม่ได้ทำก็ตาม นะครับ นบีบอกต่อออกไปว่าฟะอินชะฟาฮูวะซะละฮูวะตอฮะเราะฮูหากเขาหายป่วยหากพระองค์ให้เขาหายป่วยคืนกลับมาเนี่ย พระองค์ก็ลบล้างลบล้างให้แก่เขา ชำระล้างขัดเกลาให้แก่เขาทำให้เขาสะอาดบริสุทธิ์ ฟะวะอินกอบะฮูกอฟะรอฮูวะรอฮิมะฮูและถ้าหากว่าพระองค์เอาเขากลับคืนไปแล้วก็คืออินนาลิลลาห์หากพระองค์ให้เขาตายในการป่วยครั้งนั้นล่ะ พระองค์ก็จะอภัย และเมตตาต่อเขา อัลลอฮ์ ดังนั้น การอาการป่วยไข้เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโอกาสดีนะ บางคนมองป่วยไข้เป็นเรื่องวิกฤต แต่พอเรามาอ่านหะดีษนบีแล้ว การป่วยไข้เนี่ยเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ อัลลอฮฺอักบัรดังนั้นวันนี้เรามาเปลี่ยนทัศนคติมาจูนความคิดของเราว่าการป่วยเนี่ยไม่ใช่วิกฤต แต่การป่วยไข้เนี่ยคือโอกาสของเรา โอกาสที่เราจะได้รับการ ชำระล้างบาปทั้งหลายโอกาสที่เราจะได้รับการอภัยได้รับการได้รับพระเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ประการถัดมานะครับมารยาทของการเยี่ยมคนป่วยว่าอาดามอิตอละติซิยาเราะห์ ไม่ต้องไปเยี่ยมนานๆนะครับ ใช้เวลาเยี่ยมสั้นๆอย่านานอย่ายาวนานมากเกินไปนะครับใช้เวลาเยี่ยมสั้นๆไม่ยาวนานเวลาของการเยี่ยม ครับเห็นไหมครับบางที่เนี่ยบางโรงพยาบาลเขากำหนดไว้เลย เขียนติดไว้เลยว่าเยี่ยมได้คนละเท่านั้นนาทีคนละเท่านี้นาที เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น แม้จะไม่ใช่ที่โรงพยาบาลแม้จะเป็นที่บ้านเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะใช้เวลานานมากเกินไป นะครับคนป่วยเขาต้องการพักผ่อน ตลอดจนกระทั่งญาติที่คนเฝ้า คนเฝ้าไข้เขาก็ต้องการพักผ่อนด้วยเหมือนกัน เห็นไหมครับบางทีตอนกลางคืนเขาไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอน กลางวันเขาก็อยากจะนอนบ้างเรานี่กลางคืนเรานอนมาเต็มที่กลางวันเราไปเยี่ยมเพราะฉะนั้นก็เห็นใจซึ่งกันและกันเกรงใจกันนะครับ อัลลอฮฺอักบัรสวยงามมากเลยครับสิ่งที่อันอิสลามได้สอนเอาไว้ซึ่งตรงนี้ก็มีแบบอย่าง นะครับ ทั้งจากสุนนะห์ของท่านนบีแล้วก็จากคนในยุคซะละฟุสซอและห์ในในอดีตด้วยเหมือนกันนะครับ อัลลอฮฺอักบัร ประการถัดมานะครับ ตักลีลุสซุอาล ถามน้อยๆไม่ต้องถามมาก นะครับก็อย่างที่เคยบอกแล้วนะครับว่าเราเนี่ยนะ เราเป็นคนเยี่ยม เราไม่ใช่พยาบาล เราไม่ใช่หมอ เราไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามอะไรเขามาก นะครับพอรู้ พอประมาณว่ารู้เขาเป็นอย่างไร และตลอดกระทั่งเรื่องเรื่องอื่นๆ ก็ไม่ควรที่จะถามโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ เมื่อหยิบยกขึ้นมาคุยแล้วยิ่งจะทำให้เขา เกิดภาวะเครียดมากยิ่งขึ้น คิดหนักมากยิ่งขึ้นงดงดไว้ก่อนเลยตรงนั้น นะอย่าไป บ่อนทำลายกำลังใจของคนป่วยเลย นะครับคนป่วยเนี่ยต้องการกำลังใจ นะครับต้องการ สภาวะแวดล้อมที่ดีๆยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงแม้ว่าเราดูดูแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่น่าจะรอดวันสองวันก็ไม่เป็นไรเราให้กำลังใจโอ้แข็งแรงดีนะเนี่ยสดใสดูสดชื่นดีขึ้นเยอะเลยนะ นะครับ ก็พอประมาณ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ให้ความหวังแก่เขาเปิดประตูแห่งความหวังที่ดีให้แก่เขา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ย พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับในสิ่งที่เขา สร้างความแฮปปี้ให้แก่เขาสร้างความสบายใจสร้าง เบิกบานให้แก่เขา ถึงแม้ว่าเคสอย่างนี้ป่วยสภาพอย่างนี้ ที่ผ่านมาแล้วก็ อ๋อไม่รอด สามวันอะไรประมาณนี้นะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องร้ายๆไม่ต้องนำไปคุยให้เขาเช่นบอกโอ้เนี่ยนะเมื่อวันซืนนี่เองเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยตอนนี้เป็นไงล้มหลุมไปแล้ว มันทำให้คนป่วยเนี่ยเสียเสียกำลังใจเสียขวัญ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเราเปิดประตูแห่งความหวังให้กับเขาพยายามเปิดประตูแห่งความหวังถึงแม้ความหวังมันดูจะแคบดูจะริบหรี่ก็ตาม พยายามให้เขามีความหวัง นะครับอันนี้ก็เป็น ช่วยช่วยช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนป่วยนะครับ นะครับ ประการถัดมานะครับ เราไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ย เราดูอาให้เขาเนี่ยอันนี้เราคุยกันมาแล้ว คนป่วยเนี่ยเขาอยู่ในภาวะอันอยู่ในภาวะที่ ยากลำบากอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คำว่ายากลำบากในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีสตังค์ไม่มีเงินนะ แต่สถานะ สถานสถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้อยู่ในภาวะที่ยากลำบาก ก็ไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอันมุตตอร คนที่อยู่ใน ในภาวะ วิกฤตในอยู่ในภาวะที่รุนแรงในภาวะที่คับขัน เพราะฉะนั้นดูอาของคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างเนี้ยอัลลอฮ์รับนะครับ คนที่ อยู่ในสถานการณ์คับขันนะครับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับ คนที่อยู่ในสถานการณ์คับขันอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยอัลลอฮ์รับดูอาของเขาใช่ไหมครับ สามคนที่เข้าไปอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับอัลลอฮ์รับดูอาของพวกเขา หินก้อนมือมาทั้งสามคนเนี่ยผลักอย่างไรหินก็ไม่ไปเห็นไหม ดูอามุ่งตรงต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวเห็นไหมครับ นั้นคนป่วยก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่เขาป่วยเนี่ยถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตในภาวะคับขัน เพราะฉะนั้นนอกจากเราดูอาให้เขาเขาแล้วเนี่ย ช่วยดูอาให้ฉันด้วยนะ อย่าลืมนะดูอาของคนป่วยเนี่ยอัลลอฮ์รับ ก็เป็นดูอาที่อยู่ในภาวะคับขันด้วยเหมือนกัน นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยกล่าวไว้ว่าเมื่อ เมื่อท่านได้เข้าไปหาคนป่วย ดังนั้นท่านจงขอร้องให้คนป่วยเนี่ยดูอาให้ท่านด้วย เพราะว่าแท้จริงดูอาของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับดูอาของมาลาอิกะฮ์ ดูอาของคนป่วยเนี่ยเหมือนดูอาของมาลาอิกะฮ์เนี่ยอันนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิบนุอิบนุมาญะห์นะครับ อัลลอฮุอักบัรมีเรื่องเล่าที่อุสตาซะกริยาที่ปัตตานีเล่าให้ฟังว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาโดนงูกัด ซึ่งเขาก็คิดว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะ ก็เลยไม่ได้เยียวยารักษาไม่ได้หาหมออะไรมากมาย หลังจากนั้นมันเริ่มออกอาการ รู้สึกว่าเริ่มชาไปทีนิดเริ่มชาทีนิดชาแบบหมดความรู้สึกไปเลย ค่อยๆลามไปเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายทั้งตัวเลย นอนนิ่ง นะครับแต่ว่าหูยังได้ยินความจำยังดี นอนแค่ลืมตา พูดไม่ได้เลย หิวก็บอกไม่ได้ว่าฉันหิวอิ่มก็บอกไม่ได้ว่าฉันอิ่มแล้วพอแล้วฉันไม่เอาแล้วหยุดได้แล้วเลิกป้อนได้แล้วก็บอกไม่ได้ จนกระทั่ง มีมาวันหนึ่ง พรรคพวกญาติพี่น้องของภรรยาก็มาเยี่ยม เขาก็ถามเอาเป็นยังไงบ้างอาแบอาบังเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คงจะดูแลกันมานานก็รู้สึกหงุดหงิดก็เลยถือโอกาสระบายนิดนึง เนี่ยไม่ไม่รู้เมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้เนี่ยเบื่อจังเลย สามีซึ่งนอนป่วยอยู่เนี่ยได้ยินหมดเลย อัลลอฮ์ เขาบอกว่าเป็นเป็นคำพูดที่มันบาดใจสะเทือนใจเขามากเลย เขาขอดุอาขอดุอาไงครับพี่น้องมือก็ยกไม่ได้ปากก็ขยับไม่ได้ดุอาในใจ ขอดุอาให้หาย อัลลอฮ์ปรากฏว่า อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเขาครับหลังจากนั้นไม่นานเขาหายเป็นปกติเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าพอหายเป็นปกติมากับภรรยาที่เคยบอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้เนี่ยไม่ไหวดูแล้วแย่ ไม่รู้ก็ต่อว่าต่อขานกับภรรยาไงแต่ที่สำคัญเขาได้มีโอกาสหายคืนกลับมาเหมือนเป็นคนเป็นปกติอัลลอฮฺอักบัรเห็นไหมครับพี่น้องดูอาของคนป่วยเนี่ยอัลลอฮฺรับเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเยี่ยมคนป่วยนอกจากเราดูอาให้เขาแล้ว ขออย่าลืมบางช่วยดูอาดูอาให้ฉันด้วยนะ นะ บรรยากาศมันก็ดีเราดูอาให้เขาเขาดูอาให้เราอัลลอฮฺอักบัรครับครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับก็เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมารยาทของคนป่วยและก็มารยาทของการเยี่ยมคนป่วยนะครับวันนี้ก็จบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์